พี่ต้องซื้อแบรนด์ร้านสานฝันให้ได้ งานนี้สำคัญกับบริษัทมาก ยังไงพี่ ฝากตองขอโทษพี่สุธีด้วยนะ
อืมพี่พลับไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไงตองก็ต้องมาทำหน้าที่นี้แทนพี่พลับอยู่แล้วอะ ว่าแต่ พี่เองเถอะไปเจอไอ้คุณพีมนั่นคนเดียวเนี่ย ไหวแน่นะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เขาทำอะไรพี่ไม่ได้อีกแล้ว
อืมยังไงก็ ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน
มีอะไรคะ
ก็ผมเห็นคุณไม่ลงจากรถผมก็เป็นห่วงคิดว่าคุณเป็นลมเป็นแล้งไปแล้ว
ต่อให้ฉันตายเนี่ยคุณก็ไม่ต้องยุ่ง
คุณเกลียดผมขนาดนั้นเลยสินะ
รู้ไว้ก็ดีค่ะ
แล้วพัตเตอร์ไม่มาด้วยเหรอ
คุณจะมาถามถึงลูกฉันทำไม
เฮ้ย ทำไมต้องทำหน้าดุขนาดนั้นด้วยล่ะผมก็แค่เอ็นดู พัตเตอร์มันไม่ได้เลยเหรอ
ลูกฉันไม่ต้องการความเอ็นดูจากคุณค่ะ อย่ามายุ่งกับลูกฉัน ไม่งั้นเดี๋ยวหาว่าฉันไม่เตือน
น่ากลัวจัง
ฉันเตือนคุณแล้วนะ
ไม่เข้าถ้ำเสือ แล้วจะเจอลูกเสือได้ยังไง